สวัสดีครับทุกคน นี่ก็เป็นการไลฟ์ครั้งแรกนะครับใน Facebook ส่วนตัวของผมนะ วันนี้ก็มาพบปะนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ เข้ามา คือรับแอดผมนะบางคนก็แอดเข้ามาบางคนก็ผมก็แอดไปนะครับเพื่ออยากทำความรู้จักนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนๆกับทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่อายุมากกว่าผมหรือน้อยกว่าผมนะครับ ก็เราก็เป็นเพื่อนผ่าน Facebook ด้วยกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ย หลายคนก็ไปเลี้ยงฉลองกันนะครับ มีความสุขนะครับมากๆสำหรับปีใหม่ที่มาถึงนี้ จากปีเก่านะครับที่หลายๆคนอาจจะ เจอเรื่องที่ไม่ดีหรือรายได้อะไรก็ตามนะฮะเคยเป็นหนี้ในปีเก่าขอให้หนี้หมดในปีนี้นะครับแล้วก็ใครที่ เงินเดือนยังน้อยอยู่นะครับขอให้เงินเดือนขึ้น มีความสุขและก็ประสบความสำเร็จในชีวิต วันนี้ผมก็มีเนื้อหานะครับ สั้นๆเล็กๆน้อยๆนะครับมาแบ่งปันทุกคนจริงๆแล้วผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะครับที่ ชอบอ่านหนังสือ ประเภทพัฒนาตัวเองนะครับแล้วเป็นหนังสือประเภทที่ จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยพัฒนามากขึ้นอย่างเช่นหนังสือเล่มนี้แต่ผมนิยมอ่านเป็นหนังสือประเภท อีบุ๊กนะครับ เห็นนี่ไหม ไขความลับสมองเงินล้านนะครับ หนังสือเล่มนี้เดี๋ยวผมจะเอาเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ มาบอกนะครับมาบอกเล่าแล้วก็สั้นๆนะครับเป็นใช้เวลาไม่นาน หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ขายดีมากนะครับเป็นหนังสือระดับโลกเลยที่ขายดีมากๆเขียนโดย T. Harv Eker นะครับ เป็นคู่มือนะครับสร้างความมั่งคั่งนะครับ ด้วยการปฏิวัติความคิดแล้วก็บริหารจิตใจของเรา มีคำคำหนึ่งนะครับที่ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินหรือไม่ได้ยินก็ตามแต่สามารถได้ยินผ่านสิ่งที่ผมกำลังจะบอกต่อไปนี้นะครับ อะไรก็ตามที่เราคิดที่เราจินตนาการที่เราใฝ่ฝันถึงหรือที่เราคิดถึงมันซ้ำๆสิ่งเหล่านั้น มันจะดึงดูดเข้ามาหาเรา หลายคนอาจจะไม่เชื่อหรือไม่รู้ว่ากฎนี้มันมีอยู่ มันก็เหมือนกับอากาศของโลกใบนี้ครับอากาศเนี่ย เรามองไม่เห็นด้วยตาแต่เราก็ใช้มันอยู่ทุกวัน มันก็คือกฎของแรงดึงดูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อคุณตกจากที่สูงคุณก็ต้องร่วงลงสู่ที่ต่ำครับ เพราะฉะนั้น เราจะปฏิเสธไม่ได้ว่ากฎเหล่านี้มันไม่มีจริง กฎแรงดึงดูดก็คือกฎธรรมชาติอย่างหนึ่งครับ และกฎของความสำเร็จ มันมาจากจิตใต้สำนึกและจิตวิญญาณภายในใจของเรามันอยู่กับสิ่งที่เราเชื่อ นี่คือสิ่งที่หนังสือเล่มนี้สอนครับ ถอดรหัสลับสมองเงินล้านนะครับ จริงๆแล้ว เราเคยถามตัวเองไหม ว่าเราเนี่ยแผนผังการเงินในหัวของเรานี่มันเป็นยังไง เวลาเราคิดถึงเงิน1 ล้านบาทเนี่ย เมื่อพูดถึงเงิน1 ล้านบาทนะความคิดของเราสมองของเราเนี่ยจะคิดไปแบบไหน โอ้โหเงินมันมากอยู่นะ ความสามารถระดับฉันคง ไม่มีโอกาสหาได้หรอก ฉันทำไม่ได้หรอก เงินมันเยอะไป ลำพังแค่เงินเดือน 9,000 10,000เนี่ยก็ยากแสนยากแล้ว บางทีเงินเดือนเป็นหมื่น 12,000 13,000เนี่ยยังต้องทำ OT แล้ว OT อีกยังแบบไม่ได้หยุดเลย อันนี้เงิน1 ล้านนะเว้ย ยาก ฉันคงไม่ได้หรอก คุณมีความคิดแบบนี้ไหม คุณรู้สึกว่าเงิน1 ล้านเป็นเงินที่มากสำหรับคุณแล้วคุณก็บอกกับตัวเองเสมอว่าเฮ้ย ฉันไม่มีความสามารถมากพอที่จะหามันได้ คนส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นครับเมื่อรู้สึกว่าเงินน่ะ มันมากเกินที่จะหาได้ อย่าลืมสิ่งที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าสิ่งที่คุณเชื่อสิ่งที่คุณรู้สึก มันจะให้ผลครับ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณไม่มีโอกาสที่จะได้เงินล้านคุณบอกว่าคุณไม่มีความสามารถมากพอที่จะได้มัน คุณก็จะไม่ได้ตามที่คุณเชื่อเลย คุณเชื่อแบบไหนคุณได้แบบนั้นครับ เมื่อคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเงินล้านมันมากเกินไปสำหรับเราว่ะ เราคงไม่มีโอกาสที่จะได้มันหรอกเราไม่มีความสามารถมากพอ T. Harv Eker นะครับบอกว่าตัวเนี้ย เขาเรียกว่าเป็นเครื่องควบคุมระดับการเงินในหัวสมองของเรา สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราเชื่อมันจะเป็นตามที่เราต้องการตามที่เราเชื่อนั่นแหละ ถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้เราก็ทำไม่ได้ ถ้าเราคิดว่าเราไม่มีความสามารถมากพอ เราก็ จะเป็นแบบนั้น คุณเชื่อแบบไหนคุณได้แบบนั้นครับ นั่นคือสิ่งที่หนังสือเล่มนี้สอน นะครับ ต้นไม้เนี่ย ต้นไม้ การที่ต้นไม้จะเจริญเติบโตได้มันมาจากรากครับ รากคือจุดที่จะทำให้ต้นไม้เติบโต ถ้ารากของต้นไม้ต้นนั้นตายต้นไม้มันก็จะตายตามด้วย แล้วรากของมนุษย์คืออะไรครับรากของมนุษย์ก็คือความเชื่อและจิตวิญญาณนี่แหละครับ สิ่งที่เราเชื่อมันคือราก ทัศนคติของเรามันคือรากที่ทำให้ชีวิตของเราดำรงอยู่ มันอยู่ที่ว่าเราคิดแบบไหนเราเชื่อแบบไหนชีวิตของเรามันจะเจริญเติบโตงอกงามแค่ไหนมันก็อยู่ที่สิ่งที่เราคิดและสิ่งที่เราเชื่อ เราเชื่อแบบไหนเราก็จะได้แบบนั้น นั่นคือหลักธรรมชาติความเป็นจริงครับ หนังสือเล่มนี้บอกว่าหลักการแห่งความมั่งคั่งนะครับ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงผลไม้ คุณจะต้องเปลี่ยนที่รากไม้ครับถ้าคุณอยากแก้สิ่งที่คุณมองเห็นคุณต้องเริ่มแก้จากสิ่งที่คุณมองไม่เห็น สิ่งที่คุณมองไม่เห็น แล้วคุณเชื่อ ต่อให้คุณมองไม่เห็นมันแต่สิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้น คุณบอกว่า คุณไม่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต แม้ว่าใจของคุณอยากจะได้นะแต่คุณไม่เชื่อว่าคุณจะทำได้คุณก็ไม่ได้ ก็คือคุณแคนเซิล ก็คือคุณไม่เอา เมื่อคุณไม่เอากฎธรรมชาติเขาก็แฟร์ครับเขาก็ไม่ให้คุณ เมื่อคุณไม่อยากได้เขาก็แฟร์มากพอเพราะเขาไม่อยากจะยัดเยียดให้คุณ คุณไม่อยากได้เขาก็ไม่ให้คุณแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเชื่อว่า ทำไมคนบนโลกใบนี้มันมีคนที่ประสบความสำเร็จอยู่ มันมีคนที่จนมันมีคนที่รวยมันมีคนที่พอมีกินมันมีคนที่พออยู่ได้มันมีคนที่เป็นขอทานคนที่ไม่มีที่อยู่คนที่ไม่มีอะไรเลยทำไมคนเราถึงมีแตกต่างกันแบบนั้น เพราะอะไรคนที่ประสบความสำเร็จเขาจึงประสบความสำเร็จทำไมคนที่เขารวยเขาถึงรวย เพราะอะไรเขากับเราต่างกันตรงไหน จริงๆมันไม่ได้ต่างกันครับมนุษย์เราทุกคนไม่ได้ต่างกันสิ่งที่มันต่างกันมีแค่อย่างเดียวเท่านั้นก็คือความคิดของเรา บางคนบอกว่า ฉันไม่มีความสามารถมากพอ คุณเคยลองไปศึกษาประวัติหรือไปดูคนที่ประสบความสำเร็จไหมครับ คนที่พิการเนี่ย ผมจำชื่อเขาไม่ได้นะผู้ชายคนหนึ่งพิการ มาตั้งแต่เด็ก แขนด้วนขาด้วน นะครับแต่เขากลายเป็นมหาเศรษฐีได้ยังไง เพราะเขาเชื่ออยู่ภายในว่าเขาสามารถเป็นได้ มีผู้หญิงคนหนึ่งตาบอดหูหนวกครับทั้งตาบอดแล้วก็หูหนวกด้วย แต่เขาก็กลายเป็นมหาเศรษฐี และประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่เขาทำได้ยังไงเพราะเขาเชื่อว่าเขาเป็นได้เขาทำได้ สิ่งที่เขาเชื่อมันจะทำให้เขาผลักดันตัวเองจนเขาสามารถประสบความสำเร็จและมีแบบที่เขาเชื่อ ถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ไม่ต้องการที่จะหาอะไรทำเพิ่มเมื่อคุณไม่เชื่อว่าคุณจะทำได้คุณก็ไม่อยากที่จะทำเมื่อคุณไม่ลงมือทำผลลัพธ์มันก็ไม่เกิดขึ้นเมื่อผลลัพธ์ไม่เกิดขึ้นสิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบันมันก็คู่ควรกับเรา อะไรก็ตามครับที่มันเป็นกับเราตอนนี้มันคู่ควรกับสิ่งที่เราเชื่อในตอนนี้ สิ่งที่เราเชื่อ มันจะทำให้ ชีวิตของเราเป็นแบบนั้น ในหลักความเป็นจริงนะครับ ที่ฮาร์ฟเอเคอร์บอกว่ามิติ4ด้านในการใช้ชีวิตของคนเราเนี่ยมันจะมีมิติอยู่ทั้งหมด4ด้านก็คือมีความคิดมีอารมณ์จิตใจ แล้วก็วัตถุ นะครับ สิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญก็คือจิตใจของเราและอารมณ์ของเรา เมื่อเราเชื่อว่าเราทำได้ เมื่อเราเชื่อว่าเราทำได้ มันก็จะเกิดความมั่นใจ เมื่อเราเกิดความมั่นใจมันจะกลายเป็นอารมณ์ที่ผสมผสานเข้ามาให้เรารู้สึกว่า มันมีความกระตือรือร้น มีความสุข แล้วก็อิ่มเอม และรู้สึกว่าสัมผัสได้ว่ากูมีกูได้แล้ว เมื่อคุณเชื่อยังหมดหัวใจ คุณจะรู้สึกว่าคุณได้มันมาเรียบร้อยแล้ว แล้วจักรวาลเขาจะ support เราโดยการส่ง อะไรต่างๆที่มันตรงกับเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้มาให้กับเรา นั่นคือสิ่งที่จักรวาลส่งมาให้ สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนเพื่อนๆทุกคนเนี่ย มีก็คือ อยากให้ทุกคนเนี่ยเรียนรู้ครับ มันเรียนรู้มันอ่านหนังสือบ่อยๆ เพราะอะไรเราจึงต้องอ่านหนังสือ เพราะว่าหนังสือเนี่ยมันคือสิ่งที่ มีค่าน้อยมาก ฟังให้ดีนะครับหนังสือเนี่ยมีค่าน้อยมากเลย ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วคุณค่ามันมหาศาล คุณซื้อหนังสือมาหนึ่งเล่ม ในราคา200 บาทแต่ถ้าคุณเอาไปขายต่อ มันไม่ได้ราคาเดิมหรอกครับอาจจะได้แค่90 บาทหรือ100 บาท แต่เนื้อหาในหนังสือ มันมีราคาหลักล้านนะ ในขณะที่สิ่งทั่วไปครับมันไม่ได้มีราคามากเท่ากับหนังสือเลยนะแต่มันกลับมีราคา ความรู้มีค่ากว่าทองคำ ทองคำเนี่ยมีค่ามากใช่ไหมครับ ทองคำมีค่ามากแต่มันเอามาต่อยอดไม่ได้ เราเรียนรู้อะไรจากทองคำไม่ได้เลย ในขณะที่หนังสือเนี่ยเราสามารถอ่าน นำความรู้จากหนังสือเหล่านั้นเนี่ยมาไว้ในสมองของเราแล้วนำสิ่งที่เราเรียนรู้นั้นมาพัฒนามาสร้างมันก็จะต่อยอดกลายเป็นเงินมหาศาลมากมาย หนังสือเกิดจากคนที่เขามีความรู้ เขาเรียนรู้เขาผ่านการลองผิดลองถูกมาเยอะ จนเขาเนี่ยกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่สำเร็จนะครับเขาเขียนหนังสือออกมาเพื่อถ่ายทอดสิ่งที่เขาผ่านมาให้กับคนทั่วๆไปได้เรียนรู้ และอยากให้คนทั่วๆไปเนี่ยประสบความสำเร็จในแบบเดียวกัน นั่นจึงมีความหมายที่ว่าทำไมหนังสือจึง มีค่ามากๆสำหรับผม แล้วก็คนที่ประสบความสำเร็จอื่นๆ นะครับ คำถามวันนี้ก็คือ เราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองไหม เราชอบชีวิตตอนนี้ของเราไหม เรามีความสุขกับการมีชีวิตอยู่ในตอนนี้ไหม คำถามคือ ถ้าเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัว อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นมันเกิดขึ้น สถานะตอนนี้ที่เรามีอยู่ มันจะสามารถประคับประคองชีวิตของเราและครอบครัวได้ไหม เงินที่เราหาได้ในแต่ละเดือน มันเพียงพอไหม ที่จะทำให้เราก้าวพ้นและผ่านพ้นจากวิกฤตเหล่านั้นไปได้ ถ้าวันนี้มี คุณทำงานประจำแล้ววันนี้คุณโดนไล่ออก เพราะภาวะเศรษฐกิจ คุณกับครอบครัวจะยังคงมีความสุขกับการมีชีวิตอยู่ไหม ถ้าวันนี้คนที่คุณรักใครก็ได้สักคนหนึ่งเขาประสบอุบัติเหตุต้องเข้าโรงพยาบาลรับการผ่าตัด คุณมีเงินมากพอไหมที่จะไปใช้จ่าย ในค่าใช้จ่ายส่วนนั้น ชีวิตของเรามันคือความไม่แน่นอนครับ บางสิ่งบางอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา อยู่ๆวันดีคืนดี คนที่เรารักแม่เราพ่อเราเดินสะดุดหกล้มหัวฟาดพื้น น็อก มีเลือดคั่งในสมองขึ้นมา หมอบอกว่าต้องผ่าตัดภายใน2 อาทิตย์ ใช้เงิน 300,000 เราจะทำยังไง งานที่เราทำอยู่ตอนนี้มันมั่นคงพอไหม ไปเบิกล่วงหน้ากับ หัวหน้างานได้หรือเปล่า หัวหน้าครับ หัวหน้าครับ พอดีแม่ผม หกล้มหัวฟาดพื้นเลือดคั่งในสมองหมอต้องผ่าตัดผมขอเบิกเงินล่วงหน้า 300,000 ได้ไหมครับ หัวหน้าของคุณเขาจะรีบจ่ายเงินส่วนนั้นให้กับคุณไหมเขากล้าให้หรือเปล่า ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนเลยครับทุกคน เพราะฉะนั้น อย่ามัวแต่หารายได้เพียงทางเดียวนะ ควรมองหารายได้ทางที่2ทางที่3ทางที่4และทางที่5ยิ่งเรามีรายได้เยอะมากเท่าไหร่หลายๆทางเท่าไหร่มันจะยิ่ง support ชีวิตของเรา หลายคนมีความมั่นใจ ว่าชีวิตของกูในตอนนี้ดีอยู่แล้ว มีบ้าน มีรถ มีโทรทัศน์มีตู้เย็น มีทุกสิ่งทุกอย่างที่อำนวยความสะดวกให้อยู่แล้วแต่ลืมคิดไปว่าสิ่งเหล่านั้นที่พูดมาทั้งหมดก็ยังจ่ายค่างวดไม่หมด ค่างวดรถ ยังเหลืออีกบาน ค่างวดบ้าน ก็ยังเหลืออีกเยอะ บางคนเช่าบ้านอยู่ ค่าใช้จ่ายมากมาย ค่าน้ำมันที่ต้องใช้ในแต่ละวัน ลองเปรียบเทียบดูว่ารายได้จากที่เราได้ในแต่ละเดือนกับรายจ่ายที่เราจ่ายไปในแต่ละเดือน สิ่งไหนที่มันเยอะมันน้อยกว่ากัน บางคนเงินเดือนไม่พอใช้ ก็ไปสมัครบัตรเครดิต บัตรอีออน เพื่อนำเงินเหล่านั้นมาใช้ก่อน แล้วก็ไปจ่ายเขาทีหลัง ซึ่งมันหนี้มันก็ยิ่งเพิ่มพูนขึ้นพอกพูนไปเรื่อยๆ เมื่อมันพอกพูนชีวิตของเรามันก็ลำบากขึ้น ลำบากขนาดนี้ไม่ทันไรฮะมีงวดบ้านงวดรถอะไรต่างๆมากมายเหล่านี้ อยู่ๆเมียก็ท้องขึ้นมาอีก เราท้องเรามีลูกเพิ่มขึ้นอีกคน ภาระก็เพิ่มเข้ามาอีกในขณะที่รายได้ก็ยังมีอยู่แค่ทางเดียว ลูกเกิดมา สิ่งที่ต้องเพิ่มมาอีกเยอะแยะมากมาย แค่นั้นไม่พอนะครับ รถก็ขยันเสียเหลือเกิน ต้องเปลี่ยนนู่นซ่อมนี่ตลอดเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างจึงบอกว่าชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอน แล้วเราจะยังคงมันมั่นใจอยู่กับรายได้เพียงทางเดียวไปเพื่ออะไรครับ จงเลือกที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆหาสิ่งอะไรดีๆที่มันจะมา support ชีวิตเราเพิ่มเติม อย่ามัวแต่มองว่า มั่นใจกับตัวเองว่าชีวิตตอนนี้มันดีอยู่แล้ว ไม่ต้องคิดหาอะไรทำเพิ่มหรอก ทุกคนครับ เพื่อเป็นการอวยพรปีใหม่ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย ตั้งโจทย์ชีวิตของตัวเอง วันนี้ผมอยากให้ทุกคนตั้งโจทย์ชีวิตของตัวเองใหม่นะครับ ตั้งโจทย์ชีวิตของตัวเองแล้วคิดกับตัวเองว่า สิ่งอะไรต่างๆที่ผ่านมาที่เราเคยทำมาเนี่ย ที่มันไม่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นเลย ชีวิตยังเหมือนเดิมยังย่ำอยู่กับที่อยู่ตลอดเวลา ผมอยากให้ทุกคนเปลี่ยนแปลงใหม่แล้วตั้งเป้าหมาย ภายในปีนี้ ฉัน จะมีรายได้มากกว่าเดิม3เท่า ใครที่ได้ 15,000 อยู่ รายได้ต่อเดือน 15,000 คุณต้องมีรายได้มากกว่านั้น3เท่าภายในปีนี้ จะด้วยวิธีการอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่คุณต้องทำถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณก็ต้องไปลองหาไปศึกษาดูว่าเฮ้ยกูจะทำอะไรดีวะมันถึงจะมีรายได้เพิ่มจากเดิม3เท่าได้ คนที่ทำงานประจำ บางคนรายได้วันละ300เดือนละ 9,000 คุณต้อง มีรายได้เพิ่ม3เท่าคุณก็คูณไป3เท่าของ 9,000 คือเท่าไหร่ จะทำอะไรก็ได้วิธีการไหนไม่สนใจแต่ต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนไม่ผิดกฎหมาย ภายในปีนี้คุณจะต้องมีรายได้3เท่าจากรายได้เดิมตลอดชีวิต ตลอดชีวิตนะครับไม่ใช่แค่ปีนี้ พ้นจากปีนี้ไปแล้วคุณจะต้องมีรายได้นั้น3เท่าตลอดชีวิต นั่นคือหนทางของความร่ำรวย วิธีที่จะสร้างรายได้ให้มากกว่า3เท่าคุณต้องไปเรียนรู้ ช่องทางเรียนรู้มากมายครับ อ่านหนังสือดีๆ หนังสือมากมายดีๆมากมายนะครับหนังสือระดับโลกอย่างเช่นหนังสือเล่มนี้ที่ผมเพิ่งแนะนำไป ถอดรหัสลับสมองเงินล้าน ไม่ต้องอ่านเป็นอีบุ๊กก็ได้ครับตามร้านขายหนังสือเยอะแยะมากมายลองไปหาอ่านดูไปซื้อไปอ่านดูนะครับ100 กว่าบาท เอามาอ่าน แล้วก็หนังสืออีกเล่มหนึ่งก็คือพ่อไม่รวยก็รวยได้ ของไบรอัน เทรซี่หนังสือเล่มนี้ ก็ดีนะครับ ศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับหนังสือเล่มนี้ ก็เยี่ยม เป็นหนังสือระดับโลกทั้งนั้นนะครับที่ผมแนะนำไป แล้วก็พ่อรวยสอนลูกของโรเบิร์ตคิโยซากิ หนังสือเล่มนี้ก็สอนให้คนเรารวยให้เรารู้จักวิธีการ มันไม่ใช่วิธีการครับให้รู้จักว่าวิธีคิดว่าทำไม มนุษย์เราเนี่ย จึงมีสถานะแตกต่างกันมีคนจนคนรวย โรเบิร์ตคิโยซากิเนี่ยมีพ่ออยู่2คนครับคนหนึ่งเป็นคนจนอีกคนหนึ่งเป็นคนรวย พ่อสองคนเนี่ยสอนแตกต่างกัน นั่นคือสิ่งที่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนจนจึงมีมากกว่าคนรวย เพราะว่าคนรวยเขาสอนลูกอีกแบบหนึ่งในขณะที่คนจนเขาสอนลูกอีกแบบหนึ่ง และที่คนจนมีมากคนรวยเพราะว่าคนจนมีมากกว่าคนรวยเพราะว่า พ่อจนมีมากกว่าพ่อรวย พ่อจนแม่จนสอนลูกที่เป็นคนจนซึ่งมีมากกว่าลูกคนรวย เมื่อเขาสอนลูกแบบไหนลูกก็จะสืบทอดความรู้แบบนั้นจากพ่อจนแม่จน ในขณะที่พ่อรวยมีน้อยเขาก็สอนลูกเพื่อให้ลูกเป็นคนรวย คนรวยมันจึงน้อยกว่า นั่นคือข้อเสียของโลกใบนี้ครับเพราะคนจนมีมากเกินไปเมื่อคนจนมีมากเกินไปเขาจึงสอนแนวคิดของคนจนให้กับลูกของพวกเขา มันจึงทำให้โลกใบนี้มีแต่คนจน พ่อแม่ไม่ผิดครับเขาไม่ผิดที่เขาสอนแนวคิดแบบนั้นให้กับเราเพราะเขาไม่รู้ แต่ตอนนี้เรารู้แล้ว เรารู้ว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากพ่อจากแม่มาเนี่ยมันใช้ไม่ได้ผล เพราะถ้าสิ่งที่เราเรียนรู้จากพ่อจากแม่มันใช้ได้ผลจริงพ่อกับแม่ก็ต้องรวยไปแล้ว เราจะต้องเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวเราเอง พ่อแม่ไม่ผิด แต่ถ้าเรายังเชื่อพ่อแม่อยู่ทั้งที่เรารู้เราผิดครับ เราต้องเริ่มต้นเรียนรู้แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงเพื่อมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม คนเราเกิดมาไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานไปตลอดชีวิตแล้วก็รอเกษียณ ก็คือรอแก่ครับ เพื่อรอเงินบำนาญจากรัฐแล้วก็มันไม่มีอะไรการันตีครับในวันนี้ รัฐเขาอาจจะมีเงินบำนาญให้กับคนชราแล้วถ้าอีก 20-30 ปีข้างหน้ารัฐเขาจะยังมีอยู่หรือเปล่าไม่มีอะไรการันตีเลย เพราะฉะนั้นอย่าไว้วางใจครับ คุณต้องไว้วางใจตัวเองเท่านั้น เรียนรู้ที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อ่านหนังสือดีๆ ฟังสัมมนานะครับ เพื่อทำให้สมองของเราเนี่ยพัฒนาขึ้น เมื่อสมองของเราพัฒนา เราก็จะสามารถนำความรู้ที่เราได้เรียนรู้เนี่ยมาพัฒนาตัวเอง กลายเป็นคนที่มีเงินมากขึ้น สถานะทางการเงินของเราดีขึ้น บนโลกใบนี้มีเงินอยู่4ด้านตามที่โรเบิร์ตคิโยซากิได้สอนเอาไว้ในหนังสือเงิน4ด้าน นั่นก็คือ E Employ คือคนที่รับจ้างทำงานประจำ S ก็คือคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว B Business Owner คือคนที่มีกิจการเป็นของตัวเอง และ I คือนักลงทุน คนส่วนใหญ่ยังคงอยู่ทางด้าน E คือรับเงินเดือนจากคนอื่นครับทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อสร้างให้คนอื่นรวย ในขณะที่ตัวเองรับรายได้เพียงเล็กน้อย เพื่อพอประทังชีวิตไปวันๆรอจนวันตาย พอมีเงินได้โบนัสอะไรบ้าง พอประทังชีวิตก็เอามาซื้อของซึ่งไม่จำเป็นและก็ไม่ได้สร้างรายได้ ถ้าวันนี้คุณได้โบนัส 30,000 สมมุตินะ คุณทำงานมา10 ปี แล้วบริษัทให้โบนัสคุณ 30,000 ถ้าคุณอยากจะรวย คุณจะต้องเอาเงิน 30,000 นั้น ไปต่อยอดเพื่อให้เงินมันงอกเงย แต่ถ้าคุณเอาเงิน 30,000 นั้นไปซื้อสิ่งที่มันไม่ได้สร้างเงินให้กับคุณ คุณก็จะกลับเข้าสู่วงลูปเดิม ที่เรียกว่ากับดักหนู ตื่นไปทำงาน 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 ชีวิตของคุณจะอยู่แบบนี้ครับ ตลอดชีวิต ตลอดทั้งชีวิตของผม ผมเห็นผู้คนแบบนั้นมากมาย คนที่ต้องลุกตั้งแต่เช้า ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ไปทำงาน กลับมาจนมืดจนค่ำ มืดค่ำแล้วก็บางคนอาบน้ำนอน เพื่อลุกขึ้นไปทำงานใหม่ในตอนเช้า พอถึงวันหยุดสุดสัปดาห์ ก็นัดเพื่อนมาสังสรรค์เฮฮากัน เมาหัวราน้ำ แล้วก็นอนหลับตื่นเช้ามาแห้งๆอาบน้ำไปทำงาน ชีวิตของคนมันวนลูปอยู่แค่นี้ มันวนอยู่แค่นี้ครับ มีแค่นั้นเลย เพราะฉะนั้น ลองอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองดูสิครับ ลองคิดว่าเฮ้ยแบบเนี้ยกูมีชีวิตแบบนี้มานานแล้วกูไม่ชอบแล้วอะอยู่แต่ที่เดิม วนลูปลุกไปทำงานลุกไปทำงานอยู่แบบนี้ กูไม่อยากทำงานอีกแล้วอะกูอยากจะมีชีวิตแบบว่าได้ไปเที่ยวในที่ที่อยากไป กินสิ่งที่อยากไปโดยไม่ต้องกินสิ่งที่อยากกินโดยไม่ต้องมองราคาว่ามันจะราคาเท่าไหร่ มีเงินไหลเข้ามาแม้ไม่ต้องทำงาน เส้นทางแบบนี้มันมีบางคนบอกว่าไม่มีเฮ้ยไม่มีหรอกนะ บ้าอะไรไม่ต้องทำมัน คนบ้าอะไร ไม่ต้องทำงานแล้วยังได้เงินมันไม่มี การที่เราจะได้เงินมันต้องทำงาน มันอาจจะจริงนะครับ ในยุคก่อนนี้ แต่ในยุคปัจจุบันนี้ไม่ใช่ ยุคปัจจุบันเนี่ย มันยังมีทางที่บอกว่าแม้เราไม่ทำงานเราก็ยังได้เงิน มันมีครับ อย่างเช่นไอนี่ไงนักลงทุน เขาไม่ต้องทำงานครับเขาแค่เก่งในด้านของการลงทุนเรียนรู้วิธีการลงทุนและด้านของ business owner เขาเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของกิจการก็คือเขาจ้างคนอื่นมาทำงานให้กับเขา คนที่เป็น business owner เนี่ยไม่ต้องเก่งครับไม่ต้องมีความรู้เยอะ แต่คุณต้องมีเงินมากพอที่จะจ้างคนที่เขามีความรู้เนี่ยมาทำงานให้กับคุณ แค่นั้นครับคุณก็จะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและมีเงินมากมาย ผมนะครับวันนี้ก็ มาพูดคุย <coughs> เล็กๆน้อยๆนะครับแค่นี้ ผมจะมาไลฟ์บ่อยๆนะครับ อยากให้ทุกคนนะฮะฝากติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็พูดคุยกันได้ทักคุยกันได้นะครับเป็นเพื่อนกันนะฮะทาง Facebook ช่องทางในการสื่อสารติดต่อของผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับผ่านหน้าโปรไฟล์ของผมนะครับเข้าไปดูกันได้ไม่ว่าจะเป็น Line นะครับ YouTube TikTok หรือว่าจะเป็น Twitter Instagram นะครับผมจะทิ้งไว้ให้ตรงหน้า โปรไฟล์ของผมนะครับกดเข้าไปดูหน้าวอลได้เลยถ้าใครอยากจะ เป็นเพื่อนกับผมสนิทให้มากขึ้นนะครับผมทำคอนเทนต์เยอะแยะมากมายในช่อง YouTube ในช่อง TikTok นะครับ อยากมีแนวคิดดีๆความคิดดีๆหรือว่ามีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น แรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองนะครับสามารถติดตามผมได้ แล้วก็ขอส่งกำลังใจและความหวังดีให้กับทุกคนนะครับอย่าลืมสิ่งที่ผมบอกไปวันนี้ ขอให้ทุกคนตั้งเป้าหมายภายในปีนี้นะครับบอกว่า ภายในปีนี้ก่อนสิ้นปีนี้ฉันจะมีรายได้มากกว่าเดิม3เท่า 3เท่านะครับไม่ว่าคุณจะทำด้วยวิธีไหนก็ตามคุณไปเรียนรู้เอาแต่คุณต้อง มีรายได้มากกว่าเดิม3เท่า เพื่อทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยกับครอบครัวและคนที่คุณรักเนี่ย เขามีคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยรักครับทุกคน และเจอกันในไลฟ์หน้า สวัสดีครับ